Toyota Altis อัปเกรดความบันเทิงพร้อมความปลอดภัย กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา จอ Android ตรงรุ่น พร้อมหน้ากากตรงรุ่น พร้อมชุดปลั๊กไฟตรงรุ่น ไม่ตัดต่อระบบสายไฟ เข้าเกียร์ถอยหลังระบบมุมกล้องหลังจะขึ้นโชว์ที่หน้าจอพร้อมพาราโนมา สามร้อยหกสิบ เข้าเกียร์เดินหน้าระบบจะตัดไปทำงานกล้องหน้าประมาณ หก วิ จะตัดกลับไปเป็นหน้าจอหลักเหมือนเดิม เปิดไฟเลี้ยวซ้าย มุมล้อหน้าซ้ายจะขึ้นโชว์พร้อมเส้นบอกระยะชัดเจน เปิดไฟเลี้ยวขวา มุมล้อหน้าขวาจะขึ้นโชว์พร้อมเส้นบอกระยะ มุมมอง สามร้อยหกสิบ องศา Bird Eye View เพลิดเพลินทุกการเดินทางด้วยระบบฟังก์ชัน YouTube ออนไลน์ มีแผนที่การนำทาง Google Maps แบบแม่นยำ สามารถแบ่งระบบเป็น สอง หน้าจอ พร้อมเดินทาง พร้อมดู YouTube ไปพร้อมกัน สนใจติดต่อได้ที่ร้านประดิษฐ์ซาวร์ประดับบยนต์หนองปิงนครสวรรค์ ขอบคุณครับ